อืมคือ โยมเป็นผู้ใหม่อะค่ะก็ศึกษาพุทธวจนะมาได้ประมาณสี่เดือน
อืม อ่า
ก็พยายามคือพอศึกษาแล้วก็เหมือนกับ อืมติดเสพ
อืม
คือความเข้าใจของตัวเองนะคะ
อืม
ว่าติดเสพคือตอนเนี้ย ทีวีวิทยุ สิ่งเร้าต่างๆตัดหมดเลย
อืม
ก็พยายามที่จะดึงคุณแม่ดึงลูกๆเข้ามาศึกษาเพราะตัวเองศึกษาเพียงสี่เดือนก็เข้าใจแล้วก็คิดว่านี่คือหนทางที่เราจะมีความสุข
อืม
เอ่อก็คุยกับครอบครัว เราคิดว่าเราก็เข้าใจพอสมควร อาจจะไม่มากนักพระสูตรบางพระก็จะได้เป็นบางพระสูตรแต่ว่าที่ที่ที่ไม่เข้าใจ ลูกคุยกับลูกเมื่อคืนเนี่ยค่ะ
อืม
ที่ไม่เข้าใจคือลูกถามว่า อัตตานังกับวิญญาณเนี่ยในขณะที่เราทำกาละเนี่ย วิญญาณกับอัตตานังเนี่ยอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
สัตตานัง
ค่ะ
สัตตานังนะสอเสือสัต
ค่ะ สัตตานังค่ะ
อ่า
อยู่กับวิญญาณหรือเปล่าเกาะติดอยู่กับวิญญาณหรือเปล่าแล้ววิญญาณดวงสุดท้ายเนี่ย จิตสุดท้ายที่ที่ทำกาละไปเนี่ยไปอยู่ที่ไหน
อืม
ซึ่งโยมก็บางทีก็เข้าใจแต่บางทีก็มืดค่ะ ก็เลยตอบลูกไม่ได้ ลูกก็เลยฝากถามมาค่ะ
อืม อืม
ว่า มันเป็นยังไงค่ะ
อืม คือจิตสุดท้ายเนี่ยจิตมันเกิดดับตลอดเวลา
ค่ะ
คนเรานั่งอยู่เนี่ยมันก็มีจิตสุดท้ายนับไม่ถ้วนน่ะ เดี๋ยวตายเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับตลอดเวลาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้น จิตเนี่ยมันมีการแปรเปลี่ยน มันมีการแตกสลาย
ค่ะ
นะจิตมโนวิญญาณเนี่ยมัน เป็นอนัตตามันไม่ใช่ตัวตนจริง
ค่ะ
มีตัวตนชั่วคราวเกิดมาแล้วก็เสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดาแต่นี้ส่วนสัตตานังกับวิญญาณเนี่ยเป็นคนละอย่างกัน สัตตานังสัตตะสัตตาสัตโตเนี่ยแปลว่าผู้ยึดติด
ค่ะ
นะสัตตานังก็ผู้ยึดติดทั้งหลายเนี่ย ดังนั้นผู้ยึดติดเนี่ยมันมายึดติดวิญญาณ
ค่ะ
มันจึงไม่ใช่วิญญาณ แต่มันเข้ามายึดวิญญาณ เหมือนโยม มือไม่ใช่กระดาษแต่มือมา ยึดกระดาษมากำกระดาษ นะ
ค่ะ
ดังนั้นผู้ยึดติดเนี่ยผู้ผู้ที่เข้ามายึดเนี่ยพระองค์จึงเรียกว่าผู้ยึดติดมันมีธรรมชาติอันหนึ่งที่เข้ามายึด
ค่ะ
ธรรมชาติอันนี้ไม่รู้จะเรียกอะไร แต่อาการของมันคือยึดติด พระองค์จึงเรียกอาการของมันว่าผู้ยึดติด
ค่ะ
อย่างนี้อ่า
แล้วแล้วเออคือวิญญาณคือหมายถึงทำกาละไปแล้วนะคะ
อืม
วิญญาณเนี่ยยังยังยัง ยังยังอยู่หรือว่าดับไปแล้วค่ะ
การที่ชีวิตยังไม่แตกทำลายเนี่ย มันก็เหมือนกับผู้ยึดติดเนี่ยยังยึดรูปนั้นนั้นอยู่
อ๋อค่ะ
แต่การเกิดดับของวิญญาณเนี่ยก็เกิดดับตามปกตินี่แหละ เหมือนเหมือนเรานอนหลับแล้วเราฝันเนี่ย
อืม
ผู้ยึดติดยังไม่ได้ปล่อยรูปเพราะรูปยังไม่แตกทำลาย มันก็ คิดเกิดดับตลอดเราก็ฝันเรื่องโน้นฝันเรื่องนี้ไป ขณะที่เราฝันรู้เรื่องอะไรเนี่ยวิญญาณต้องเข้าไปรับรู้
อืม
วิญญาณเนี่ยมันไปตั้งอาศัยได้ในธาตุสี่ รูปเวทนา สัญญาสังขารเนี่ยนะ
อืม แต่เป็นวิญญาณ
มันก็เกิดดับไปตั้ง
แต่เป็นวิญญาณดวงเดิมใช่ไหม
วิญญาณดวงใหม่เกิดดับตลอด วิญญาณเนี่ยเกิดดับตลอด วิญญาณังอนิจจังวิญญาณังอนัตตาวิญญาณไม่เที่ยงวิญญาณไม่ใช่ตัวตนจริง แต่สัตว์เนี่ยเป็นสัตตานังเป็นสัตตะตัวเดิม ที่ที่เคยยึดติดแต่ยังไม่ปล่อย
อืม เขาเป็นสัตว์เป็นสัตตะตัวเดิม
นะ เป็นผู้ยึดติดตัวเดิม ซึ่งก็ยึดวิญญาณยึดรูปยึดเวทนาสัญญาสังขารอยู่ในอยู่ในรูปนั่นแหละ
แต่ แต่วิญญาณที่ที่ที่สัตสัตตนัง เนี้ยไปไปยึดไปยึดคือเป็นวิญญาณใหม่
อืม นะฮะ
เป็นวิญญาณใหม่ซึ่งซึ่ง
เป็นวิญญาณใหม่ใช่
ซึ่ง อ่าซึ่งจะไปตกอยู่ในผืนนา
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
ไปตกอยู่ผืนนาซึ่งเป็นผืนนากลางผืนนาดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วแล้วแล้วพอตกก็จะเกิดเป็นภพ
ใช่
เกิดเป็นภพเกิดเป็นกรรม
ใช่
ถามแล้วแล้วสัตตนังนี้รับรู้ได้ไหมคะว่าตัวนั้นคือภพใหม่กรรมใหม่หรือกรรมที่เราจะต้องเผชิญ
รับรับรู้ได้
รับรู้ได้ใช่ไหมคะ
รับรู้ได้แต่เขาจะยึดหรือเปล่า ดังนั้นตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
ก็เหมือน เหมือนเป็นสัมภเวสีสัตว์สัตว์ผู้แสวงหาที่เกิด
อ๋อ
แต่ยังไม่ใช่ภูตสัตว์
อ๋อ
พอแสวงหาแล้วเนี่ยเกิดพอใจว่าอ่ะยึดอันเนี้ยละยึดละก็จะเป็นภูตสัตว์
อืม อืม
สัตว์ที่ได้ ได้ความเป็นภูตะได้ความเป็นภพแล้ว
เจ้าค่ะ
อืม
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะกลับ
อ่า นี่ นี่กี่เดือนมานะ สี่เดือนเหรอเก่งเหมือนกันเนาะ สี่เดือนห้าเดือน อ่าฟังแต่ธรรมะชั้นสูงล้วนๆเลยอย่างเงี้ย ม้วนเดียวเหรอ อ่านี่เลี้ยงหลานด้วยยังฟังธรรมะได้ด้วยนะนะ อืมนี่ทำไปเป็น ฟังต่อไปเป็น สองปีสามปีครับ ต่อไปจะแน่นเลยเนาะ ดี